สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสี อี พี นี้แม่ค้ามีไม้กระถางสี่นิ้ว เป็นในส่วนของไม้โบราณ ไม้ด่าง ไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้ผ่าทั้งหมดเนาะ นำมาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้ไปสะสม ไปปลูกประดับบ้านประดับเรือนประดับสวนนะคะ ทั้งหมดจะเป็นกระถางสี่นิ้ว แม่ค้าจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย ทำการจัดส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส สวนของอัญญาบอนสีนะคะ อยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นอยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานจะได้รับต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน กรณีคุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกล ก็อาจจะได้รับต้นไม้นะคะ ตั้งแต่ สามถึงห้า วัน ยังไงหากเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไป รบกวนแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะรีบติดตามทวงถามในส่วนของสถานะเรื่องการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน ก่อนการไปดูหน้าไม้เช่นเคยแม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบโอน จะมีค่าจัดส่งเหมาๆที่ ห้าสิบ บาท กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง จะมีค่าจัดส่งเหมาๆที่ เจ็ดสิบ บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล เราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม ในส่วนกรณีคุณลูกค้านะคะที่จะต้องเดินทางออกไปโอนนะคะ มีเวลาหรือว่ามีระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะคะ แม่ค้าแนะนำให้ทำการเก็บเงินปลายทางจะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยต่อคุณลูกค้ามากกว่า ทั้งหมดเป็นไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้ว พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ สนใจไม้รายการไหนก็จดชื่อจดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นในส่วนของทั้งเบอร์โทรนะคะ เป็นทั้งไลน์ สามารถจับจองต้นไม้ทักทายรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อื่นๆกันเข้ามาได้ ขออนุญาตชี้แจงนะคะ กรณีพี่ๆไปรษณีย์หรือว่าน้องๆไปรษณีย์นะคะนำจ่ายต้นไม้ที่บ้านคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันบ่ายนะคะ แกะออกจากกล่องกระดาษนะคะ เพื่อเช็คจำนวนเช็คหน้าไม้ได้เบื้องต้นนะคะ กรณีที่จะทำการแกะออกจากแก้วที่ครอบไป ยังไงก็รบกวนช่วยแกะเย็นๆค่ำๆนะคะ แกะเสร็จแล้วแช่น้ำนะคะ ข้ามคืนไว้ได้ยิ่งดี กรณีนะคะ เช้ามาจะทำการขยับหรือว่าเปลี่ยนไปตั้งเอาไว้นะคะ ในบริเวณที่ทางคุณลูกค้าจัดเตรียมเอาไว้ก่อนได้เลย กรณีจะทำการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นกระถางหกกระถางแปด หรือว่าจะทำการแยกเด็กๆออกจากกัน ยังไงก็รบกวนพักต้นไม้ต่อนะคะ เอาไว้ที่บ้านคุณลูกค้าสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ค่อยทำการแยกเด็กๆออกจากกัน หรือว่าค่อยทำการขยับขนาดไซส์ขนาดกระถางนะคะ ยังไงเราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของฮกหลงขาว แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะให้ดูไซส์เนาะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะฮกหลงขาวเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะพื้นใบ กัดสีขาวตัดกับเส้นกระดูกสีเขียวฮกหลงขาวแม่ค้าขอที่ราคากระถางละ แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นบอนกาบใบหอกแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์นะคะเป็นบอนกาบมีแข้ง ประมาณนี้มีชื่อว่าพระอินทร์แปลงกายนะคะ ให้ดูไซส์เนาะพระอินทร์แปลงกายแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนใบกลมโทนสีแดงนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ มีชื่อว่าเมืองใหม่ บอนสีเมืองใหม่แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตระกูลยักษ์นะคะจะมีชื่อว่าพญาพิเภก ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ พญาพิเภกแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนสีโชว์กระดูกนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ต้นโตฟูล้นกระถางสี่แบบนี้เลย ในส่วนของยุทธหัตถีแม่ค้าขอที่ราคากระถางละ ห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนใบไผ่ด่างนะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูไซส์จะเป็นเล็บมังกรนะคะ นี่เลยนะคะ เล็บมังกรแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนด่างนะคะมีชื่อว่าวังพิกุล แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์เนาะ ถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้ววังพิกุลแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้แม่ค้าผ่ามาจากดารานพรัตน์นะคะกรณีที่ไม่ป้าย เราจะเรียกว่าทิพวารีแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์เนาะกรณีทิพวารีขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนใบดกนะคะใบจะมันแล้วก็เงามากๆโทนสีแดงกระดูกจะออกเป็นสีเขียวอมเหลืองนะคะตัดกันเป็นทองทองแบบนี้เนาะ ให้ดูกระดูกเขานะคะ จะออกเป็นเขียวๆอมทอง ใบมันเงาฟอร์มสวย มีชื่อว่าปราสาททองนะคะปราสาททองไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะจะอยู่ในส่วนของ มณีเมขลา ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยนะคะ แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่เลย ต้นโตฟูล้นกระถางสี่มากๆเรียกทรัพย์แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนโทนสีส้มทองนะคะ ในส่วนของสำเภาทองนะคะใบจะดกใบจะหนาก้านใบแข็งแรงต้นโตฟูล้นกระถางสี่ฝากคุณลูกค้าที่รับไปเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้เด็กๆด้วยนะคะเขาจะได้มีพื้นที่ในการหาอาหารที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นให้ดูไซส์ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง สำเภาทองแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ บอนสีที่เป็นหนึ่งในตับวันนะคะมีชื่อว่าวันจันทร์ก็ยังคงมีจำนวนให้กับคุณลูกค้าอยู่โทนสีก็จะประมาณนี้ วันจันทร์ขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะกระถางนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองหน้าแดงๆ เข้มๆแบบนี้ ไซส์โตมาก แม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า มุมนี้เป็นหนุมานหาวนะคะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนแม่ค้ายังมีจำนวนให้อยู่ขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนโทนสีชมพูหวานๆนะคะโชว์กระดูกใบจะดกใบจะหนา เป็นในส่วนของหลวงราชเสน่หานะคะให้ดูไซส์เนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะในส่วนของหลวงราชเสน่หาแม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของซับพนมนะคะโทนสีแล้วก็ทรงใบโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะเขาจะมีลักษณะคล้ายการพนมมือเนาะไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของซับพนม ขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะกระถางนี้จะเป็นในส่วนของมงคลสยามนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ไซส์นี้นะคะฟอร์มนี้ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันในส่วนของมงคลสยามแม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ เวลากัดสีกัดลายมาแล้วโทนสีนะคะเขาจะออกเป็นสีแดง ตัดกับเส้นกระดูกแล้วก็ลายจุดแดงเข้มๆลึกๆแบบนี้ สวยเด่นมากนะคะให้ดูไซส์เนาะ ต้นโตแล้วนะคะ เป็นหนึ่งในโปรของทางบ้านสวนอัญญาบอนสี ทรัพย์เศรษฐีให้กันที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของตุ๊กแกนะคะเป็นตุ๊กแกก้านดำ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์นะคะต้นโตมาก นี่เลย ตุ๊กแกก้านดำนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นนะคะบอนใบกลมเช่นกันเป็นหนึ่งในตับวันเนาะจะเป็นในส่วนของวันอังคารนะคะวันอังคารโทนสีเขาจะออกเป็นสีชมพู หวานหวาน ใบจะดกมากนะคะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ไม่ยืดไม่สูง ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสีแม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้วขอที่ราคากระถางละนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้าในส่วนของกระถางนี้นะคะ กระถางที่แม่ค้าถือเลยจะเป็นในส่วนของราศีมีนนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูนะคะราศีมีนนะคะกระถางนี้เลยแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นปราสาททองด่างนะคะกระถางนี้เลยเหมือนกันนะคะ นี่เลยจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเนาะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะปราสาททองด่าง กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะตระกูลยักษ์เป็นยักษ์อีกตนหนึ่งมีชื่อว่ายักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ยักษ์ศรัทธาศูนย์แม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของอสงไขยนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์แม่ค้าขอที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสุโขทัยนะคะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ สุโขทัยขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นบอนกาบโทนสีชมพูนะคะมีชื่อว่าบานชื่น ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้บานชื่นขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ โทนสีชมพูหวานๆนะคะลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ก้านใบแข็งแรงนะคะมีชื่อว่าวาสุกลีเป็นหนึ่งในตับเรือพระที่นั่งนะคะเรือวาสุกลี ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า นางฟ้าแม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละสามสิบห้าบาทจ้า ในส่วนของสาวหวานนะคะสายหวานบอนโชกระดูกสีพาสเทลมีความด่างๆเปิดๆนะคะแบบนี้จะเรียกว่าสาวขอนแก่นนะคะให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะสาวขอนแก่นแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ มณีวาสนานะคะมณีวาสนาสายลุ้นๆนะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเวลากัดสีเต็มที่พื้นใบจะเป็นสีขาวนะคะ ตัดกับเส้นกระดูกสีเขียว มีชื่อว่าฤาษีโกนธัญญะนะคะ ฤาษีโกนธัญญะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ สีชมพูนะคะ ตัดกับเส้นกระดูกสีเขียวๆเข้มๆแบบนี้ มีชื่อว่าขุมทองนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลมากๆ ให้ดูไซส์เนาะ ต้นโตล้นกระถางสี่ ขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นไม้โทนเหลืองนะคะ สีเหลืองๆแบบนี้เนาะ มีจุดแดงกระจายทั่วใบนะคะ มีชื่อว่าแดนคูณทอง จุดจะลึกทะลุหลังใบ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แดนคูณทองให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนใบกลม เป็นหนึ่งในตับเดือน มีชื่อว่าเดือนมกราคม เดือนมกราคมแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นนะคะ ตับจังหวัดเนาะ จะเป็นในส่วนของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ใบจะแข็ง ใบจะหนาก้านใบแข็งแรง จังหวัดขอนแก่นแม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมโทนสีแดงสดๆเข้มๆแบบนี้นะคะ เป็นหนึ่งในตับเดือนเช่นกัน มีชื่อว่าเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคมขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของรวยล้นฟ้านะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะ นี่เลยนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้รวยล้นฟ้าแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของร่ำรวยนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์นะคะ ในส่วนของร่ำรวยแม่ค้าขอที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนด่างเหลืองนะคะ ให้ดูความด่างเนาะ มีชื่อว่าเสตามาลามาศนะคะ ให้ดูไซส์ เสตามาลามาศแม่ค้าขอที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ รัตนรุ่งเรือง ให้ดูนะคะ ความด่าง ด่างทุกใบนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ ให้ดูไซส์เนาะ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน ในส่วนของรัตนรุ่งเรือง แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นมงคลมณี ลักษณะทรงใบเขาจะคล้ายๆหยดน้ำนะคะ มีความด่างๆแบบนี้เลย ยังไงก็ฝากไปเลี้ยงไล่ฟอร์มนะคะ เปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางให้เขาเป็นกระถางแปดนิ้ว นี่เลยนะคะ ด่างสวยทุกใบรากเดินดีทะลุก้นกระถาง ให้ดูไซส์นะคะ แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้ว ในส่วนของมงคลมณีนะคะ แม่ค้าขอราคาที่กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเทวกรรมรังรักนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ต้นโตมากนะคะ มีความด่างๆแบบนี้ เทวกรรมรังรักเนี่ยเวลาโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะ พื้นใบก็จะเริ่มเป็นสีแดงอมชมพูสวยมากนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยไม่ยืดไม่สูง เทวกรรมรังรักนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ เศรษฐีสุพรรณ โตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะ พื้นใบเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีสีเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ สะดือเริ่มแดงมาแล้วนะคะ ในส่วนของพื้นใบ เริ่มมีสีแดงมาแล้วล่ะ กัดสีมาแล้ว โตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะ พื้นใบจะเป็นสีแดงเข้ม เศรษฐีสุพรรณแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ต้นโตมากนะคะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะผ่าแผลงมาจากชายชนจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสิริพรนะคะ กรณีผ่าแล้วแผงแดงจะค่อนข้างได้น้อยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแผงเขียวไม่ป้ายไปเลยนะคะ นี่หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ แดงสดๆเข้มๆใบดกใบหนาให้ดูไซส์นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของสิริพรแม่ค้าขอที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเทพเทวฤทธิ์นะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูไซส์นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ป้ายสวยทุกใบ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์นะคะ ต้นโตมาก เส้นกระดูกเขาจะคมแล้วก็ชัดนะคะ วิจิตรจินดาที่ไม่ป้าย ขอที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนป้ายเช่นกันนะคะ จะเป็นในส่วนของรัตนสินรัตนสินเนี่ยเขาจะเป็น พื้นสีเขียวเข้มใบจะมันแล้วก็เงานะคะ จะมีจุดขาวกระจายทั่วใบแบบนี้ มีความป้ายแดงเช่นกัน ไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบจะดกใบจะหนานะคะ รัตนสินแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ เมืองอุดรแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ นี่เลยนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ นี่ไซส์นี้ฟอร์มนี้ ประมาณนี้เมืองอุดรแม่ค้าขอที่ ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเพชรมณฑลนะคะ ให้ดูหน้าไม้ โทนสี เข้มแล้วก็สดมากๆนะคะ เพชรมณฑลแม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะหนุมานประสานกาย กรณีประสานกายที่ไม่ป้าย เขาก็จะเป็นลักษณะโทนสีชมพูหวานๆแบบนี้ ให้ดูไซส์ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ประสานกายสายลุ้นๆแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อย กระถางนี้นะคะเป็นบอนกาบเนาะ เป็นพญานาคราชนะคะ ให้ดู เส้นสายลายกระดูกกัดสีกัดลายมาแล้ว จริงๆเขาสวยแล้วก็เด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ ทรงใบเส้นกระดูกลายเขาจะไม่ซ้ำแล้วก็ไม่คล้ายกับสายพันธุ์ไหนเลย ปลูกร่วมกันเนี่ยเราจะรู้แล้วก็ เห็นเอกลักษณ์ของเขาได้อย่างเด่นชัดมากๆนะคะ พญานาคราชต้นโตมาก ขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ ไกรทองประเสริฐ ให้ดูหน้าไม้มีความป้ายสวยๆแบบนี้เลย ค่ะ ให้ดูไซส์ต้นโตมาก ในส่วนของไกรทองประเสริฐแม่ค้าขอที่ราคากระถางละ แปดสิบบาทจ้ะ กรณีไกรทองประเสริฐที่ไม่ป้ายนะคะ ใบจะดกมาก ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์ นี่เลยนะคะ ไม่ป้ายโทนสีเขาก็จะแดงสดนะคะ นี่ สีสวยมากเช่นกัน ขอที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อย กรณีสายลุ้นๆจ้ะ กระถางนี้ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว ราหูอมจันทร์นี้เป็นไม้มีเสน่ห์นะคะ ให้ดูไซส์แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ รากเดินดีทะลุก้นกระถางที่สำคัญ เขาจะมีหูใต้ใบนะคะ ยิ่งโตยิ่งได้อายุหูจะยิ่งหนายิ่งดกนะคะ เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งสายพันธุ์มากๆนะคะ ให้ดูลวดลายเส้นสายลายกระดูก ราหูอมจันทร์นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ ขอที่ราคากระถางละ แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของชายชนนะคะ ปลายสวยทุกใบให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ต้นโตมากนะคะ แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้ว มีความปลายสวยๆแบบนี้ทุกใบ ชายชนแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ ดาริกา ให้ดูหน้าไม้ให้ดูสีนะคะ โทนสีประมาณนี้ให้ดูไซส์ ต้นโตมากนะคะ นี่เลย ดาริกาแม่ค้าขอที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ เจ้าสาวเนาะ เจ้าสาวที่ไม่ป้ายนะคะ เราก็จะเรียกกันว่าคุณหญิง แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายที่ราคาต้นละสี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนด่างนะคะ โทนสีชมพูหวานๆ จะเป็นละอองทราย ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ เป็นไม้ที่ห่วงใบนะคะ ไม่ค่อยทิ้งใบง่ายๆ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ละอองทรายแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นพญามุจลินนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ กัดสีมาแล้วทุกใบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ กระถางสี่นิ้วในส่วนของพญามุจลิน แม่ค้าจะขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะ นี่ หน้าสวยๆแบบนี้ทุกใบเลย ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ดารานพรัตน์แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดเป็นบอนกาบมีแข้ง ต้นโตมากนะคะ โตฟูล้นกระถางสี่มากๆ เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้แล้วแม่ค้าให้ดู หน้าไม้ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ให้ดูไซส์ ขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นบอนโทนสีเหลือง มีจุดแดงกระจายแบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มีชื่อว่าแดนคูณทองนะคะ แดนคูณทองแม่ค้าขอที่ ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะ ออมนาคเนาะให้ดู เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ ลักษณะจะเป็นรูปหัวใจอ้วนๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ออมนาคแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์เช่นกันนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง มีชื่อว่าอาจารย์จูให้ดูหน้าไม้ ลักษณะโตเต็มที่นะคะ เขาจะเป็นทรงถ้วยแบบนี้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด อาจารย์จูแม่ค้าขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของหงส์ดรุณนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้ว เส้นสายลายกระดูก สีเริ่มมากันแล้วนะคะ ฟูล้นกระถางสีมากๆ แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้ว ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์นะคะ หงส์ดรุณไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะกำปั่นทองเนาะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ต้นจะสวยฟอร์มจะสวยนะคะ ให้ดูหน้าไม้ประมาณนี้ กำปั่นทองแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนใบกลมนะคะฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงเป็นบอนด่างนะคะ จะเป็นในส่วนของฉัตรทินกร แม่ค้าให้ดูไซส์แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถางสี่นิ้ว หน้าไม้ประมาณนี้นะคะผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันฉัตรทินกรแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะรัตนมณีจะเป็นโทนสีส้มอมเหลืองนะคะหรือว่าส้มไปทางโทนสีทองทองไปเลยนะคะ สีเริ่มมาแล้ว แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ากรณีเพชรพันล้านนะคะ สีเริ่มมาแล้วให้ดูหน้าไม้ให้ดูใสให้ดูขนาด รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเนาะต้นโตมากนะคะนี่เลย เพชรพันล้านแม่ค้าขอที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นบอนใบมันแล้วก็เงามากๆให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์นะคะ ต้นโตมากรัตนบุรีนะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีสัตบันนะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดรากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า ในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะดูแลรักษาสุขภาพเดินทางใกล้ๆขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพเช่นกันไว้เจอกันใหม่กับทางอัญญาบอนสีใน อี พี หน้าสวัสดีจ้า